ปีมะเส็ง งูเลื้อยไปข้างหน้า อย่าถอยหลัง คนเกิดปีนี้ครับ มีดีที่สติปัญญา ใช้ให้ถูกต้อง แล้วโอกาสดีๆ จะตามมา สวัสดีครับ แฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็งครับจะเป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2568 กันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะช่วงท้ายคลิปนะครับ อดใจรอนิดเดียวนะครับ เรามาช่วยกันส่งพลังงานดี ส่งสิ่งดีๆ ช่วยกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ท่านที่เกิดปีมะเส็งนะครับ เดือนพฤษภาคมปี 2568 นี้ ดวงท่านนะครับ จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ ท่านที่เกิดปีมะเส็งนะครับ ต้องใช้สติให้มากกว่าทุกเดือนนะครับ อย่าหุนหันพลันแล่นนะครับ เพราะดวงคุณเนี่ยเป็นแบบน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงแบบเร็วมากนะครับ อะไรที่ติดขัดมาก่อนหน้านี้ เดือนนี้จะเริ่มคลี่คลายในช่วงปลายเดือนนะครับ แต่คุณต้องอดทนนะครับ และปรับตัวให้ทันในทุกๆสถานการณ์นะครับ ความกดดันก็ยังมีอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของงานแล้วก็การเงินนะครับ คุณอาจรู้สึกหมดไฟ ท้อแท้ หรืออยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ สุขภาพก็ยังต้องระวังนะครับ เดือนนี้มีเกณฑ์ป่วยง่ายนะครับ อาจเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ หรืออาการเรื้อรังกลับมากำเริบนะครับ ความรักยิ่งต้องใจเย็นนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีคู่นะครับ ต้องลดการอารมณ์ร้อนลงมา ส่วนคนโสดนะครับ ก็อาจจะเจอคนที่ใช่ แต่ต้องดูให้ดีว่าเขาหรือเธอคนนั้นเข้ามาหาคุณด้วยเจตนาอะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้แต่ละด้านนะครับ ไปด้านแรกเลยนะครับ ด้านการงาน สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะครับ ดวงการงานเดือนนี้นะครับ เป็นดวงกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือบางคนอาจจะอยากลาออกก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เดือนนี้ชาวปีมะเส็งนะครับ ที่ทำงานประจำเนี่ยมีเกณฑ์จะถูกท้าทายนะครับ จากเจ้านายหรือว่าหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน บางคนเนี่ยนะครับก็จะได้รับมอบหมายงานที่มันยากขึ้น งานที่มัน challenge มากๆนะครับ ซึ่งเป็นทั้งโอกาสและบททดสอบนะครับ แต่ในมุมมองผมนะ ผมมองว่ามันเป็นโอกาส แล้วก็เป็นบททดสอบชั้นดีเลยนะครับ ถ้าคุณผ่านมันไปได้นะ คุณมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ โดยเฉพาะใครที่ทำงานสายการเงิน บัญชีวิศวกรรมหรือว่า IT นะครับ โดดเด่นมากๆในเดือนนี้นะครับ แต่ถ้าท่านไหนนะครับ รู้สึกแบบอึดอัดมากๆนะครับ แล้วก็แบบอยากเปลี่ยนงาน อยากจะลาออกนะครับ ในมุมมองในเดือนนี้แล้วกันนะครับ ดวงในเดือนนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าคิดจะเปลี่ยนงาน แต่แนะนำให้วางแผนให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะครับ อย่าใช้อารมณ์มาตัดสินใจเรื่องงาน มันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคุณจะย้อนมาเสียใจภายหลัง อันนี้ผมต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับที่รับงานใหญ่ ให้คุณทำมันให้สุดความสามารถ ทำมันให้เต็มที่นะครับ ใส่เกินร้อยทุกๆงานที่คุณได้รับ เพราะจะมีคนมองเห็นความสามารถของคุณแน่นอนนะครับ ระวังการเมืองในที่ทำงานนะครับ อาจมีคนใส่ไฟใส่ร้าย หรือมาแทงข้างหลังคุณ อันนี้ต้องฝากระวังไว้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เดือนนี้ถ้าคุณอดทนได้ คุณจะเห็นกำไรที่ชัดเจนนะครับ เจ้าของธุรกิจที่เกิดปีมะเส็งนี้นะครับ ต้องบริหารการเงินให้ดีนะครับ เพราะว่ามีรายจ่ายที่มากขึ้นนะครับ ในเดือนนี้อาจจะมีการลงทุนเพิ่มหรือขยับขยายกิจการนะครับ แต่ก็ต้องศึกษาให้ดีให้รอบคอบนะครับ อย่าลงทุนเพียงเพราะอารมณ์นะครับ อย่าลงทุนเพียงเพราะเขาบอกว่าดี เขาบอกว่าลงแล้วจะรวยนะครับ อย่าเชื่อใคร ธุรกิจที่โดดเด่นนะครับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์ค้าขาย เครื่องรางของขลัง หรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ จะมีแนวโน้มไปได้ดีมากๆนะครับ เด่นมากๆนะครับ โดยเฉพาะเครื่องรางของขลังนะครับ ถ้าอยากจะ มาช่วยสปอนเซอร์ของช่องผมก็เข้ามาได้นะครับ ก็ยินดี แต่ผมก็ขอคัดเลือกนะครับ ในบางอย่างที่ผมศรัทธาหรือว่าเคารพนับถือเท่านั้นนะครับ ส่วนสินค้าเช่นเดียวกันนะครับ บางสินค้าติดต่อเข้ามาผมไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าสินค้านั้นๆผมคาดว่าผมไม่น่าจะเคยได้ใช้นะครับ และพอผมไม่ได้ใช้ผมก็ไม่กล้าเอามาสปอนเซอร์นะครับ ต้องขออภัยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนมองว่าผมนะครับสามารถเป็นสะพานนะครับ ส่งต่อสิ่งดีๆนะครับ ของดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ก็ติดต่อมาได้นะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ผมไม่อยากให้คุณขยายธุรกิจเร็วเกินไปนะครับ ถ้าหากพื้นฐาน ธุรกิจของคุณเนี่ยมันยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับแต่ถ้าคุณมองว่าโอ้มันแข็งแกร่งพอแล้วก็ยินดีครับก็ขยายได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังคุณต้องดูความเสี่ยงให้ดีนะครับระวังปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วนไว้ด้วยนะครับหรือว่าการโดนโกงอันนี้ก็ต้องระวังนะครับการทำการตลาดในยุคนี้นะครับมันสำคัญมากๆนะครับผมอยากให้คุณใส่ใจในเรื่องของการทำการตลาดใครที่โปรโมทธุรกิจได้ดีจะมียอดขายพุ่งนะครับลองกลับไปใส่ใจวางแผนการตลาดดีๆนะครับ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะครับหรือว่างานอิสระเดือนนี้งานเยอะ รายได้ก็เยอะตามมานะครับแต่ก็ระวังร่างกายเรานะครับอาจจะเหนื่อยเกินไปนะครับฟรีแลนซ์ปีมะเส็งเดือนนี้นะครับจะมีโอกาสรับโปรเจกต์ใหม่ๆโดยเฉพาะรับโปรเจกต์จากลูกค้าต่างประเทศโอ้โหขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับบางคนนะครับที่มีแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับก็มีโอกาสนะครับใครที่ทำแพลตฟอร์มออนไลน์ไว้ให้ลูกค้าเนี่ยมาเขาเรียกว่าอะไรมา drop lead นะครับมาลงข้อมูลไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับแต่ผมอยากให้คุณเลือกลูกค้าให้ดีนะครับบางงานเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณนะครับมันอาจจะเป็นงานที่กดดันมากกดดันสูงจนเกินไปนะครับ ถ้าเปรียบง่ายๆคืองานบางงานที่เข้ามาเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความรู้ความสามารถของเรามากนักนะครับถ้าไม่ใช่ผมแนะนำให้ปล่อยออกนะครับให้เลือกงานนะครับที่ทำน้อยแล้วได้มาก แล้วคุณจะมีโอกาสรับงานอื่นๆเข้ามานะครับเพราะเดือนนี้คุณมีโอกาสเลือกได้เยอะขอให้เลือกงานที่ทำน้อยแล้วได้มากแล้วคุณต้องทำมันออกมาให้มีประสิทธิภาพด้วยแล้วคุณจะได้รับงานแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่อยากแนะนำเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเลือกงานที่เหมาะกับคุณไม่ใช่รับทุกอย่างแล้วก็ทำไม่ไหวอันนี้ก็จะโดนคอมเพลนโดนร้องเรียนนะครับจนทำให้เขาไม่จ้างงานคุณอีกเลยนะครับถ้าใครที่ทำงานสายครีเอทีฟนะครับหรือว่าการตลาดออนไลน์เดือนนี้มีโอกาสปังนะครับมีโอกาสเฮงนะครับ ฝากระวังเรื่องลูกค้านะครับเขาไม่ได้โกงหรอกแต่เขาจ่ายช้านะครับเลื่อนการจ่ายเงินเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะแก้ไขได้ก่อนเลยก็คือต้องทำสัญญาให้ชัดเจนนะครับข้อกำหนดที่ชัดเจนว่าเฮ้ยจ่ายช้าสุดได้กี่วันภายใน7วัน5วัน6วัน1เดือนก็แล้วแต่เครดิตที่คุณจะตั้งไว้นะครับอันนี้ขอให้ทำให้เป็นสัญญาชัดเจนนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับดวงการเงินเนี่ยจะมีขึ้นมีลงเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ช่วงต้นคลิปนะครับแต่ถ้าคุณบริหารดี คุณจะรอดเดือนนี้นะครับ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนนะครับก้อนใหญ่ด้วยนะครับจากงานพิเศษนะครับหรือบางคนเนี่ยจะได้จากการลงทุน แต่ต้องระวังรายจ่ายให้ดีนะครับเพราะว่ารายจ่ายจะมาพร้อมกับรายได้นะครับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เช่นค่ารักษาพยาบาลค่าเดินทางฉุกเฉินนะครับหรือของใช้ที่จำเป็นนะครับเดือนนี้ พยายามอย่าให้ใครยืมเงินง่ายๆนะครับเพราะมีโอกาสที่จะไม่ได้คืนสูงนะครับ ออมเงินเป็นสิ่งที่คุณต้องทำเป็นอันดับแรกนะครับหรือหาช่องทางลงทุนที่มันมั่นคงนะครับนำเงินที่คุณได้เนี่ยแบ่งมาต่อยอดแบ่งมาลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งสร้างความมั่นคงให้ชีวิตคุณด้วยนะครับถ้าคุณจะซื้อจะลงทุนอะไรนะครับอยากให้ศึกษาให้ดีก่อน มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภนะครับโอ้ก็ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเนี่ยแต่โชคลาภที่คุณจะได้จากคนอายุน้อยนะครับก็คงจะเข้ามาให้คุณพอหอมปากหอมคอเหมือนกันนะครับ ดวงด้านความรักเรามาดูความรักกันต่อดีกว่านะครับคนโสดนะครับความรักจะมีเข้ามานะครับเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องเลือกให้ดี โอกาสพบรักครั้งใหม่นะครับชัดเจนมากนะครับแต่ก็ต้องดูให้ดีว่าเขาหรือว่าเธอคนนั้นเนี่ยนะครับจริงใจกับคุณแค่ไหนบางคนนะครับอาจจะเข้ามาเพราะว่าผลประโยชน์เพราะว่าเงินเพราะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องระวังให้ดีค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับอย่ารีบด่วนตัดสินใจ เขา ใช้คำว่าอะไรนะครับคนที่คุณเจอในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับมีพันธะผูกพันตรวจสอบให้ดีนะครับถ้าใครแบบหลบๆซ่อนๆมีข้ออ้างเยอะๆอันนี้ข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับถ้าใครที่เข้ามาแล้วแบบมาเยอะมาแยะนะครับพยายามใช้สัญชาตญาณของคุณนะครับเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาดีกว่านะครับส่วนท่านไหนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับอยากให้ระวังในเรื่องของการพูดการสื่อสารนะครับอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปเดือนนี้นะครับถ้าคุณใช้อารมณ์มากจนเกินไปเนี่ย จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยระหอนระแหงนะครับจะเกิดการเข้าใจผิด ระวังการเข้าใจผิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่เห็นด้วยตาก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าฟังความข้างเดียวอย่าให้อารมณ์มาทำลายความรักที่คุณสร้างมาทั้งชีวิตนะครับอันนี้ก็ต้องฝากระวังฝากเตือนไว้ด้วยนะครับคุยกันนะครับด้วยเหตุด้วยผลคนเรารักกันนะครับก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าคุยกันด้วยอารมณ์นะครับมีเวลาก็อย่าลืมหมั่นเติมความหวานให้กันอย่าปล่อยให้ความรักมันจืดจางไปมากกว่านี้นะครับฝากระวังมือที่3นะครับหรือว่าปัญหาจากอดีตที่คุณสร้างกันไว้ทั้งคู่เนี่ยจะย้อนกลับมาทำลายตัวคุณได้นะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับเดือนนี้อยากให้ดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะร่างกายคุณเนี่ยนะครับเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ ต้องระวังเรื่องของความเครียดนะครับ โดยเฉพาะอาการปวดหัวไมเกรนนะครับ และปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารนะครับ คุณจะเขาเรียกว่าเดือนนี้คุณอาจจะปวดหัวบ่อยนะครับร้อนก็ปวด หนาวก็ปวด เหนื่อยก็ปวดนะครับ เป็นปวดหัวไมเกรนนะครับ บางคนก็กินอะไรเข้าไปก็ปวดท้องนะครับ เกี่ยวกับกระเพาะนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของอาหารการกินนะครับ กินให้เหมาะกับเรา เคี้ยวให้ละเอียด อย่ากินอะไรที่คุณไม่เคยกินนะครับ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หมั่นออกกำลังกายนะครับ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ สิ่งที่อยากจะฝากระวังเพิ่มเติมนะครับ ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ กับคุณนะครับ เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะการเดินทางนะครับ เดินทางไปไหนมาไหน อย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันบ้างนะครับ จะเสริมดวงจะมูยังไงนะครับ จะให้เฮงจะให้ปังนะครับ ผมแนะนำนะครับ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับ เช่นบริจาคหลอดไฟ หรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงนะครับบางท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสแนะนำไปไหว้พระปางเปิดโลกนะครับ หรือว่าพระพิฆเนศนะครับ อันนี้ก็จะเสริมดวงด้านสติปัญญานะครับ และก็ความสำเร็จนะครับ สิ่งที่สำคัญผมย้ำมาทุกคลิปนะครับ ก่อนจะเสริมดวง ก่อนจะมู ก่อนจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะบุญจากการดูแลคุณพ่อคุณแม่จากการเป็นคนกตัญญูกตเวทีเนี่ย จะส่งผลถึงคุณเร็วที่สุดนะครับ จะปลดล็อกทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ จะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาชีวิตคุณจะรวยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ คุณจะรวยร้อยล้านพันล้านได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยภาพรวมครับ ผมขอสรุปเลยนะครับ ดวง ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ชีวิตของคุณ คุณก็ต้องลิขิตเองนะครับ ไม่ว่าคำทำนายดวงเนี่ยที่ผมทำนายไปจะดีหรือว่าร้ายแค่ไหนเนี่ย ขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาทและทำสิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆวันนะครับ แล้วสิ่งดีๆจะตามมาหาคุณเองนะครับ ถ้าคุณฟังที่ผมทำนายนี้ คุณมองว่าดีนะครับ ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับพลังงานดีๆ จากผมนะครับ ผมแนะนำให้คอมเมนต์ใต้คลิป คอมเมนต์เรื่องราวดีๆ คอมเมนต์สิ่งดีๆ เพื่อส่งต่อพลังงานดีๆ คนที่มาอ่านก็จะได้รับพลังบวกพลังงานดีๆนะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปให้ทุกคนนะครับ ให้คนที่คนรักได้รับพลังงานดีๆ ได้รับสิ่งดีๆที่สำคัญจะไม่พลาดทุกการรับชมคลิปใหม่ๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ของช่องมหาเฮงทีวีด้วยนะครับ เพื่อรับคำทำนายดวงใหม่ๆในทุกๆเดือนนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถืออำนวยอวยชัยอวยพรครับ ให้คุณประสบความสำเร็จครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน 3 วัน 7 วัน ที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ